พูดไม่คิดชีวิตหวิดดับ ชิน อายุ ห้าสิบสอง ปีจากพิจิตรฉายาชินชาละวัน ครูเพลงผู้อยู่เบื้องหลังบทเพลงดังหลายต่อหลายเพลง แต่กว่าชีวิตจะมาถึงจุดนี้ก็เคยเฉียดตายมาก่อน เพราะความปากไวไปดื่มกับเพื่อนที่ออกรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ นั่งกินจนเมาถึงเวลาเช็คบิลแทบสร่างเมา เพราะแพงหูฉี่พลั้งปากพูดออกไปว่าทางร้านบวกเพิ่มหรือเปล่า ทำเอาเจ้าของร้านของขึ้นสั่งลูกน้องตามมาเอามีดดาบยาวไล่ฟันจนมอเตอร์ไซค์ไปชนเสาไฟฟ้าตัวเองหน้าแหก แขนหักว่ายน้ำหนีเอาชีวิตรอดมาได้หลังจากนั้นมาเลิกกินเหล้าจนชีวิตพลิกผันกลายมาเป็นนักแต่งเพลง อยู่เบื้องหลังความดังของนักร้องมากมาย วันนี้ ชิน จูงมือเมียสุดที่รักมาพร้อมกับลิขสิทธิ์เพลงเอามาจำนำ มาลุ้นว่าจะทำให้ได้เงินกลับไปเท่าไหร่ ในเกมรับจำนำ หกโมงเย็น วันอาทิตย์ที่ หก สิงหานี้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง